สิ ยิ่งใหญ่มากเลย
ดูเป็นทางการมากดูยิ่งใหญ่มาก
เหมือนแถลงปิดบริษัทเลย
จริง
โอเคนะคะ
โอเคนะคะนะคะ
เออ
เจอกันสักแป๊บหนึ่ง
มาก่อนเลยค่ะ
เหนื่อยเลยสักแป๊บหนึ่ง
ไปมา
อ่ะเริ่มเลยนะคะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะซิงเกิลนี้กันค่ะยอม
ยอมค่ะ
ซิงเกิลแปลว่าโสด
อ่า
อ่าโสดอยู่แล้ว
โสดไหมล่ะ โสดไหม
เริ่มเลยเหรอ
โสดไหม
อ่ะเริ่มเลย
เริ่มเลย
เริ่มเลย ซิงเกิลยอมอ่ะเธอ
ซิงเกิลแปลว่าโสด
อ่า
อ่า
ยอมแปลว่าอะไร
เดี๋ยวอ่ะ
ยอมแปลว่า surrender
อืม
surrender คือยอม ฉันโสดแล้วก็ฉันก็ยอมเธอเสมอ
อ่า
ยอมแค่ไหน
ยอมแค่ไหน
ยอมแค่ไหนคือใกล้
เออ
อันนั้น
อันนั้นไกลแค่ไหนอ๋อ
ก็ เมื่อประมาณกลางเดือนที่แล้วเราเพิ่งจะปล่อยเพลงใหม่ไปนะครับชื่อเพลงว่ายอมนะครับผมก็เป็นเพลงกลับมาทำเพลงคู่ร่วมกันในรอบหลายปีเลยหลายปีเลยก็
ครับ
เกริ่นเขาเรียกว่าเป็นการแบบทีสก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงคอนเสิร์ต Double Trouble ของเราครับผม
ครับ
เพลงนี้ได้ใครมาช่วยแต่งในความหมาย
ได้พี่ Your Boy TJ ครับผมเข้ามาช่วยแต่งแล้วก็ช่วย produce ให้ด้วยเนาะมีคน produce อีกก็คือ
ใช่ก็จะมีพี่โฟครับพี่โฟช่วยในส่วนของการ
พี่โฟ
arrange แล้วก็จะมีพี่ปู วงเฮนส์มาช่วยเขียนเนื้อด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่งเนื้อครับผม
ได้ข่าวว่าเนื้อเพลงได้มาจาก based on true story ของพวกเราสองคน ไปเล่าอะไรคนเขียนเนื้อฟังครับมันถึงได้ออกมาเป็นแบบนี้
ก็ผมก็เล่าให้เขาฟังว่าพีพีเขาชอบหาเรื่องชวนตีแล้วก็หมายถึงว่าชอบเอาชนะผมก็ต้องเป็นคนยอมเขาตลอดอะไรเงี้ยแบบชอบแบบ กดดันผมอะไรเงี้ยก็เล่าให้เขาฟังแบบนี้เขาก็ดูจะ เขาเรียกว่ามองเกมขาดว่าสถานการณ์มันเป็นยังไงอะไรเงี้ย
เออ
จริงไหมพีพี
กดดันเหรอครับ
จริงไหมที่เขาพูดนะ
จริงหรือไม่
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 ใช่หรือมั่ว
เล่าเหมือนกันไหมเราอ่ะ
เออเรา
คือหนูก็เล่าใน feel เดียวกันอย่างเงี้ยแหละพี่คือแบบ ต่อหน้าสื่ออย่างเงี้ยหนูอาจจะแบบดูไม่ยอมเขา
เออ
อืม
แต่ข้างหลังก็คือหนูก็ยอมเขาตลอด
เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยเหมือนกันเลย
แต่ด้านหลังหนูยอมเขาตลอด
อ่า
อาทิเช่นยอมอะไรบ้าง
อ่ะจริง
อยากจะกินอะไรก็ได้กินเอ
อ่า
ออยากจะได้อะไรก็ได้ทั้งหมด
อะไรเธอสั่งของเธอแล้วเธอกินไม่หมดเธอก็บอกอันเนี้ยเธอกินนี่สิกินมาแล้วครึ่งกล่อง
Caring is sharing เออเขาจะบอกสั่งมาเผื่อ
อ่า
ๆอย่างเมื่อกี้บิวกินพูดเป็นเรื่องจริงไหม กี่เปอร์เซ็นต์
เรื่องจริงประมาณ 3% นะ
อ่า
เรื่องแต่ง 97%
<laughs> นึกว่าแอลกอฮอล์
อ๋อ
จริงๆเวลาอยู่ด้วยกันใครยอมใครมากกว่ากันหรือว่า
ผมยอมอยู่แล้วครับผมยอมจะเป็นผมยอมเพราะผมเป็นคนง่ายๆครับผมเป็นคนทำงานง่ายๆ
ง่าย
เขาแบบเขาจะมีแบบวิธี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ข้อแบบความต้องการเยอะผมก็จะเอาแล้วแต่เขา
ทำไมเราต้องยอมเขาอะคะ
อะไรนะฮะผมเป็นคน
ทำไมต้องยอมเขา
ไม่ชอบมีปัญหากับใครครับผมคืออะไรที่แบบยอมได้ผมก็จะยอม
เออ อ่ะและอะไร
อะไรนะฮะ
อะไรที่ยอมไม่ได้
มีบ้างครับมีบ้าง
อาทิเช่น
จบไม่สวยครับผม
เราเจ็บตัวเหรอ
ซึ่งไม่เจ็บตัวเขาก็จะด่าผมไปเรื่อยๆเขา
อย่างนั้นเลยเหรอพี่เขากล่าวหาเราแล้วนะ
เราเป็นคนอย่างนั้นเหรอพี่พี
หนูไม่ได้ด่าเขา หนูบอกว่าแค่ระบายความในใจเฉย
ระบายยาวไหมคะทุกครั้ง
ก็เป็นชั่วโมงอยู่
ความรู้สึกเราเขายอมจริงหรือเปล่าพี่
ยอมเขาก็ยอมครับพี่ก็ยอมเขาเหมือนกัน
ยอมไปยอมมายอมครับใช่
ก็จะมีแบบว่าเรื่องที่เราต้องยอมกันเนี่ยแหละครับ
อ่ะแล้วอย่างพีพียอมเขาเรื่องไหน
ก็หลายๆเรื่องนะครับอย่างเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยบางทีพี่ก็ให้เขาตัดสินใจไปเลยหรือว่าอะไรหลายๆอย่างที่มันเป็น
อืม
detail ต่างๆอะไรเงี้ยพี่ก็ให้เขาตัดสินใจไปเลยแล้วพี่ก็ทำตามเขาทุกอย่าง
อืม
เขาจะสั่งให้พี่ใส่เสื้อใส่เดี่ยวพี่ก็ใส่ไงพี่
ฝืนนะฝืน
ฝืนตัวเอง
ตาย
ไม่เป็นตัวเองเหรอ
สุดๆใครจะมาใส่อย่างนั้นน่าเกลียด
ไม่ ก็คือของไม่มีสาย
ที่ผ่านมาคือไม่ใช่
เดี๋ยวก่อน
เขาสั่ง
ใครจะไปใส่อย่างนั้นใครจะไปสั่งอย่างนั้นน่าเกลียดใครจะไปสั่งอย่างนั้น
เออเออ
มีที่ไหน
เออจริงๆถ้าเวลาไม่ยอมกันมันมีการที่ต้องมาแบบว่าจับมือเคลียร์ใจกันมามันมีเหตุการณ์นั้นมา
ก็มีนะครับ
มีส่วนใหญ่จะมีกรรมการครับ
มีครับ
ทำเอา
ถ้าไม่เป็น
กรรมการท่านที่หนึ่ง
ป้าบีก็จะเป็น
ที่สองเหรอ
เบลสุพลอะไรอย่างงี้ฮะถ้าเป็นเมื่อก่อนก็จะเป็นพี่ยงทรงยศอะไรอย่างงี้ใช่ครับ มีบ้าง
มีบ้าง
อ่ะแล้วพอเขาไม่ยอมเรามีวิธีง้อแต่ละคนยังไงบ้างอ่ะพีง้อถ้าต้องง้อเขาแต่เขา
มีบ้าง
ถ้าต้องงอเขาใช่ไหมถ้าเขาไม่ยอมเนี่ยเขาจะนิ่งๆแหละเขาจะแบบวันนี้เขาจะมาแบบว่าไม่คุย
อื
เออเขาจะแบบไม่คุยเขาจะเดินแบบว่าทำเป็นแบบมองแล้วเขาก็
ม
อย่างเงี้ยไม่สนไง
ผมโฟกัสงานไงผมกำลังคิดอยู่ว่าเอ๊ะวันนี้ผมต้องทำอะไรบ้าง
อืม
แล้วเราง้อไงอ่ะ
แต่
เราก็ต้องเดินไปเล่นๆกับเขาอย่างเงี้ย
แต่เรา
เราต้องเรียกว่าเธอเธอเออ
เออ อืม
พอเพลง เล่าให้พี่ยูโยบอลเจฟังแล้วพอเนื้อหาเพลงมาเราเห็นเนื้อหาเพลงแล้วเป็นไงฮะ
เนื้อเพลงอ่ะไล่ไปตามท่อนเลยดีกว่าท่อนของพีพีร้องว่าอะไรท่อนแรก
ร้ายร้ายยังไงก็ไม่ผิดฉันรู้เธอคงจะไม่ติด ถ้าชอบฉันแล้วก็ทนดิเคไหมเธอ
อ่าไล่ไล่ยังไง ก็ไม่ผิด
อืม
ฉันรู้เธอคงจะไม่ติด ถ้าชอบเสร็จแล้วก็ทนดิ เคไหมเธอ
แสดงว่าเธอชอบฉันเหรอ
ของผมนะฮะ
ตอบคำถามนี้ก่อนตอบคำถามนี้ก่อน
อะไรนะ
เอาแสดงว่าเธอชอบฉันเหรอ
ก็ประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งประมาณหนึ่งบางส่วนชอบบาง
เออ
part บาง part ก็พอทนได้ ของผมให้ไปทางซ้ายก็โอเค ให้ไปทางขวาก็โอเค คอยบริการไม่โลเลเคไหมเธอเนี่ยเขามองขาดไหมล่ะ ใครเป็นคนยอมใคร
บริการตอนไหน
ฮะ
บริการตอนไหน
บริการตลอดเวลาผมเป็นคน ที่ชอบ act of service อยู่แล้วเป็นธรรมชาติ
อ๋อ
ชอบท่อนไหนมากที่สุด
ชอบท่อนนี้แหละฮะเนี่ยมันใช่เลยท่อนเนี้ย ชอบท่อนนี้เลยอ่ะ
เอาพีอ่ะแล้วพีอ่ะ
ก็ เก่งจริงต้องยอมฉันก่อน
อ่า
เพราะว่าตีกันทุกวันเนี่ยไม่ได้รักเธอน้อยลงเลย
อื ม
เข้าใจไหม
นี่แล้วก็ของพีพีจะมีนี่ฉันมันเป็นคนไม่ชอบแพ้ใคร ไม่ว่ายังไงฉันต้องเป็นคนชนะ
อันเนี้ยเขามาจากเธอแต่ว่าเขามาเขียนให้ฉันร้องไง
ของผมนะก็เธอไม่ยอมอ่อนฉันเลยต้องยอมก่อนโถ่ย เหมือนเห็นจริงๆอ่ะ แพ้เป็นพระโอเคอ่ะฉันพร้อมไงเห็นไหมล่ะ
อ๋อ
เนื้อน่ะมันบอกอยู่แล้วทุกอย่างนั่นแหละ
แต่เขาก็บอกแล้วไงสรุปในเพลงเนื้อเพลงไงว่าตีกันทุกวันก็ไม่ได้รักเธอน้อยลงเลย
อ่า
ก็มีแต่รักเธอเพิ่มขึ้นตลอดแหละ
อ่า
ได้เนื้อร้องมาแล้วพอ part ดนตรีเหรอฮะยังไงฮะเอามา
ก็ part ดนตรีเพลงนี้ก็อยากจะทำให้พอกลับมาทำเพลงร่วมกันอะไรเงี้ยครับรู้สึกว่าอยากจะทำเพลงที่มัน
เลย
สนุก
upbeat ที่มันสนุกหน่อยอะไรเงี้ยได้
อืม
positive energy เนาะก็เลยเหมือนกับว่าเป็นเพลงที่อยากได้ฟังที่มันเพลงที่มันฟังแบบฟังง่ายๆฟังได้ทุกวันฟังได้ตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็อยากจะ ทำเพลงที่มันเหมือนกับว่ามีท่าเต้นด้วยเผื่อว่าเราก็จะได้เหมือนกับว่า engage กันได้กับทั้งเราสองคนแล้วก็คนฟังด้วยอะไรเงี้ยครับ
อืม ครับ
จริง
พี่ถามตรงๆเลยเปลี่ยนกี่ชุด
อ่า
เปลี่ยนชุดเยอะมาก
7ชุด
อ่า
7ชุดตอนแรกวางไว้12ชุด
อ่า
ใส่ไม่พอ
แต่ว่าเป็นลมก่อนก็เลยเหลือ7
ถ่ายไม่ทัน
เออ
ครับผม
ครับ
ไม่งั้นพี่เล่า MV มันมีธีมยังไงทำไมต้องมีหลายๆชุดที่ต้องเป็นแต่ละยุค
คือต้องการจะสื่อว่าแบบจริงๆไม่ว่าจะเป็นกี่แบบเราตีกันว่าแบบ multiverse
อื
multiverse ไหนของบิวกิ้นพีพีไม่ว่าจะเป็นแบบตัวละครอะไรก็ตามอะไรเงี้ยก็เราก็ตีกันแต่สุดท้ายเราก็รักกันเหมือนเดิม
ม อืม
ครับผมก็เลยจะเป็นธีมว่าแบบเหมือนเราก็มีหลายชุดหลายแบบ multiverse มากๆเป็นคาวบอยบ้างเป็นแบบขาวดำบ้างเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเอเลี่ยน
อืม ใช่ คือไม่ว่าเราจะอยู่ใน universe ไหนเราก็จะตีกันอย่างเงี้ยทุก
อืม
multiverse แต่ว่าบทสรุปมันก็คือไอ้ finger trap นี่มันเหมือนมันเป็น symbolic ว่า พอเรายิ่งดึงกันมันก็จะยิ่งติดแน่นขึ้นอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเกิดว่าเราจิ้มนิ้วเข้าหากัน
โอ้
มันก็จะหลุดออกมา ก็คือหมายถึงว่าถ้าเรายอมกันเนี่ยมันก็จะแก้ปัญหาได้ เป็น universe ปัจจุบันที่บอกทุก universe ว่ามันต้องยอมกันนะ มันเหมือนผมบอกตัวเองใน universe อื่นๆว่าต้องยอมเขานะ มันจะได้จบ
เหมือนหนูก็ต้องบอกตัวเองในแบบ
อะไรอย่างนั้นอะ
universe อื่นๆเนี่ยว่าแบบก็ฟังฟังเขาไปเถอะบางทีอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่
ใช้เวลานานครับเบื้องหลังการถ่ายทำ MV นี้เพราะมันเปลี่ยนชุดเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็หนึ่งวันเต็มเต็ม
นานนะครับ หนึ่งวันเอง
ครับผม
ใช่ครับเต็มเต็ม
หนึ่งเต็มเต็มๆใช่
เป็นไงฮะการเบื้องหลังการทำงาน ของตัว MV
ก็สนุกนะครับจริงๆแบบเหมือนเราทำงานกันแบบว่ายาวๆเลยเนาะ
ยาวๆครับ
คือถ่าย MV เสร็จเข้ามาถ่ายคอนเทนต์ต่อถ่ายคอนเทนต์เสร็จเปลี่ยนชุดเปลี่ยนชุดเสร็จกลับออกไปถ่าย MV ใหม่ก็คือแบบเป็นการทำงานแบบติดต่อกันยาวๆอย่างเงี้ยนะครับผมก็สนุกดีครับแล้วก็เป็นการร่วมงานของพีกับพี่สองด้วยพี่ก็กลับมาร่วมงานพี่สองอีกครั้งหนึ่งครับผมพี่สองพีทำแต่เส้นเรื่องเดิมครับแล้วก็ได้มามีโอกาสเจอพี่สองแล้วก่อนหน้านั้นก็จะมีมันดีเลยครับ
มันดีเลยเอ้ยแรกเลยป่ะ
แรกเลยปะ
แรกเลยป่ะ
อ๋อผิดเพลง
เรามีเสนอไอเดียอะไรเข้าไปบ้างไหมฮะระหว่างถ่ายทำอะไรเงี้ย เสริมไอเดียอะไรเข้าไปบ้างฮะระหว่าง
ก็จริงๆของพีพีจะเป็นเรื่องชุดเนาะพีพีจะดูเรื่องชุด
เรื่องชุดครับ ก็ของพี่จะเป็นเรื่องชุดที่แบบว่าตอนแรกเขาคิดมาเป็นแบบ12อยู่แบบ multiverse อะไรอย่างเงี้ยพี่รู้สึกว่างั้นเราทำให้มัน character มันชัดๆเลยมาอย่างเช่นคาวบอยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็น character มันชัดขึ้นตอนแรกก็จะมีแบบ character ที่เป็นอาชีพด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ถ่ายไม่ทันก็เลยได้ประมาณนั้นครับ <laughs> เพราะว่ามันเยอะมากๆครับผม
มันมี character ที่เป็นคนในถ้ำด้วยใช่ไหมมีความเลอะเปื้อน
ใช่ครับ
คนในถ้ำ
มีมนุษย์ถ้ำด้วยมีมนุษย์ถ้ำด้วยแต่ก็มีไหมเห็นสั้นๆเพราะว่าฟุตมันเยอะมากวันนั้นแบบถ่ายกันแบบคือจริงๆแล้วทุกทุกชุดเนี่ยมันจะมี
ครับ เยอะมาก
storyline ของมันหมดเลยเนาะแต่ว่าพอมายำรวมปุ๊บเพลงมีแค่3 นาทีกว่าก็เลยได้แบบเน้นเป็นบางอันอะไรเงี้ยครับ
แต่เดี๋ยวเราจะทำเพลงเวอร์ชัน30 นาทีมา
อ๋อเหรอ
ฮะ
เอาฟุตที่ไหนมา on
เอาจริงไหมเนี่ย
ฮะ
ที่อันนี้จริงเราชอบชุดไหนแต่ละคนอ่ะ
ชอบชุดไหนนะส่วนตัวพี่ชอบชุดคาวบอยครับผม
อืม
อืม
กินล่ะ
ผมชอบชุด มันชื่อชุดเลยอะชาลีแชปปินเหรอ
อ่า
พี่เอิร์กเรียกชุดป้าตืออะพี่เอิร์กเรียก
เฮ้ย
พี่เอิร์ก พี่เอแคร์พี่เอแคร์ผมไม่ได้เป็นคนบัญญัตินะผมไม่ได้เป็นคนบัญญัติผมฟังเข้ามาอีกทีหนึ่งไม่ใช่ผมไม่ได้เป็นคนพูดนะเขาเป็นคนพูดแล้วผมก็เลยเรียกตามเขาเฉยๆ
ชุดป้าตือเหรอ
อ่ะแล้วทำไมถึงชอบชุดอะ
ชุด ผมว่ามันไม่เคยได้แบบแต่งแบบนี้นะแล้วหมายถึงว่า character แบบนี้มันก็สนุกดีได้เล่นเป็นช่วงสั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม ครับ
อย่าง part ท่าเต้นโอ้โหมันเพิ่ม skill เรามากขึ้นด้วย
จริงๆท่าเต้นนี้ก็เป็น
skill เราจะเท่าเดิมครับท่าจะมาขึ้น
อาจจะเขาบอกเต้นเยอะสุดนะที่เคยเห็นมาที่เห็น
<laughs> ก็ใช่เนอะน่าจะเต้นเยอะสุดอะไรเงี้ยจริงๆมันก็มีการเติมมีการทอนมีการปรับอยู่ตลอดในช่วงที่เราซ้อมกันอะไรเงี้ยแต่ผมก็รู้สึกว่ามันเป็นท่าที่จริงๆแล้วไม่อยากจะทำให้ท่ามันยากมาก
ก็ถือว่าเยอะสุดแล้วครับอืม อืม
บางคนอาจจะรู้สึกว่ากลัวว่าคนจะเต้นตามไม่ได้
อืม
ไม่ใช่จริงๆคือเราเต้นไม่ได้
ตามไม่ได้
เราเองที่เต้นตามไม่ได้
คือเราเต้นไม่ได้ คือมันมีท่าที่มันยากกว่านี้แล้วเราเต้นไม่ได้
เออ เออ
เราก็ทอน
เราพยายามกันแล้วเราพยายามกันแล้ว
เราก็ทอน คือตอนแรกโอ้โหมามีขาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเราก็บอกเขาว่าเฮ้ยเราแบบกลัวว่ามันเวลาท่ามันยากเกินไปอ่ะเวลาคนจะไปแบบทำ challenge อ่ะเขาต้องซ้อมแล้วมันยากเกินไปเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเกินสนุก
เขาดูเราไม่ออก
เหมือนที่เรากำลังซ้อมอยู่ตอนนี้มันเกินสนุกแล้วเราก็เลยขอทอนให้เหลือแบบประมาณนี้กำลังแบบน่ารักน่ารัก
ครับผมก็เป็นท่าเป็นกิมมิคคู่ที่ต้องเล่นกันอย่าง
เออ
ใช
เงี้ย
่
แล้วยิ่งไปเจอ live version กับน้องๆ GOT7
ครับ
ครับ
อันนั้นก็ยิ่งได้เต้นกันหนักหน่วงอยู่นะ
อันนั้นจริงๆต้องถือว่าเป็นโชว์เลยเนอะเพราะ
เออ
อืม
ว่ามันจะมี blocking ที่มันเล่าเรื่องด้วยอะไรเงี้ยมีการแบ่งทีมมีการเหมือนกับว่าจากที่เรา
เล่าเรื่องต่างๆด้วยครับผม
ไม่ยอมกันสองคนก็จะมีน้องๆที่น่ารักอีก7คนมาช่วยเหมือนกับว่าแบ่งทีมกันด้วยมีกรรมการเป็นขุนพลอะไรเงี้ยเพื่อนเพื่อน
เพื่อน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 
เพื่อน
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 บัสนายพวกเราบัสนาย
ใช่เราเป็นเพื่อนกัน
เออ
ฮะ
ก็คือได้เห็น part แบบว่าแบ่งทีมมันชัดเจน
แบ่งทีมกันชัดเจนครับ
ชัดเจนครับ
ตอนที่เขาบีฟ ก่อนที่จะถ่ายเขาบอกมันเป็นทีมหมากับทีมแมว
อ๋อ
ม
ทีมหมากับทีม
แล้วใค
า
แมว
รเป็นหมาใครเป็นแมว
อ่ะ
ผมเป็นแมว
อ๋อ
อ้าว
เชื่อไหม ไม่เชื่อ
เลือกได้จริงไหม
ไม่ได้เลือกเขาเลือกมาให้ครับเขาเลือกมาให้หมดเลย
อะไร
ยาตอนนั้นน้องหมา
ฮะทีมหมาทีมแมวอะ
พีพีแย่ทีม
อะไรนะครับ
เอาเป็นแมวเราต้องเป็น
หนูเป็นไก่
อ้าว
มาไงเนี่ย
เพิ่มทีมเหรอ
เพิ่มทีม
หนูเป็นไก่ เพราะหนูชอบกินไก่ทอด
อ่า
ครับผม
พี่เป็นแมวผมเป็นหมา
เป็นแมวหนูจะเป็นทีมแมวเขาจะเป็นทีมหมา
ใช่
เออ
เขาก็แบ่งทีมมาให้ทีมผมก็จะมี
คอนเซปต์พี่ยงคอนเซปต์พี่ยง
มี ใช่ มีไทยมีพีม
ทีมวัสสุ
มีคอปเปอร์สามคนเป็นทีมหน้าหมา
คอปเปอร์อยู่ทีมนี้
คอปเปอร์อยู่ทีมเธอฮะพีมไทยอารัน
อารัน
ก็อารันไง
เอาเริ่มแล้ว
การทำงาน
ของเธอมีใครนะคอปเปอร์
คอปเปอร์เอเอเน็ก
อ่า
และขุนพลเป็นกรรมการ
อ่า
เราทำงานกับน้องๆง่ายใช่ไหมเพราะว่าเหมือนคือคุ้นชินกันอยู่แล้ว
โอ้ยน้องๆเขาเก่งกว่าเราอีกเนอะ
ใช่ครับใช่ครับ
เขาเก่งกว่าเราอีกเขาเต้นแบบ เขาซ้อมแป๊บเดียวครับเราซ้อมอย่างนานเลยอะ
<laughs>
เราซ้อมอย่างนานเลยแต่เราก็ไม่อยากจะแบบไปถึงแล้วไปถ่วงเขาไงเพราะว่าเขาแบบ main dance
เหมือนเราแบบดีใจมากกว่าที่แบบเราได้มีโอกาสเจอน้องๆตั้งแต่แบบก่อนหน้าจะเดบิวต์เนาะพอหลังเดบิวต์แล้วเราเจอกันในแบบงานมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เห็นประสบการณ์ของเขาที่มันเยอะขึ้นด้วยครับผมก็ร่วมงานกับน้องๆทุกครั้งก็รู้สึกว่าน่ารักประทับใจมากครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับ
แล้วก็ อะไรนะครับ
อะไรนะฮะ
ใช่ก็มีเป็นกลุ่มแล้ว
ได้เป็นกรุ๊ปแล้วบัสไน
ครับผม บัสนาย
ได้
บัสไนจ้างได้นะครับรับ
เราเต้นพร้อมเขาไหวเหรอ
อะไรนะฮะ
เราร้อง
รับโชว์เดียวก็คือโชว์ที่อยู่ใน live session นะครับเพราะว่าไม่ซ้อมเพิ่มน่าจะใช้เวลาอีกนาน
อย่างกระแสเพลงก็แน่นอนว่าขึ้นทะยานขึ้นเรื่อยๆเลยเป็นไงบ้าง
อาจจะยัง
จริงรู้สึกไงบ้างกระแสดีมากเลย
ครับก็ดีขึ้นดีขึ้นครับผมก็ตอนนี้ยอดวิวก็ประมาณเท่าไหร่นะล้านเท่าไหร่นะ
สี่สี่
1,400,000 ล้านล้านวิว
อืม
ล้านล้านวิว
ดีขึ้นเรื่อย
คือเยอะมากคือว่า <laughs> เราต้องได้โลกกี่โลแล้วเนี่ย
ๆฮะ นั่นน่ะสิแซงไม่รู้กี่คนแล้วเนี่ยถ้าเป็นล้านล้านเนี่ย
ครับผมก็ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆครับแต่ว่ายังฝากทุกคนไปติดตามกันได้อยู่ครับผมสำหรับ MV แล้วก็ตัวเพลงด้วยครับก็ไปรับฟังกันได้แล้วครับ
มีโอกาสอ่าน feedback จากแฟนคลับเราบ้างไหมว่าถึงเพลงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ก็จริงๆแฟนคลับก็บอกว่าเป็นเพลงที่แบบเหมือนพอไม่ได้กลับมาทำด้วยกันนานอะไรเงี้ยพอมาใน mood แบบเนี้ยเขาก็รู้สึกว่ามันก็น่ารักดีครับผมแล้วก็จริงๆแฟนคลับอยากจะไปลุ้นมากกว่าในคอนเสิร์ตว่าแบบจริงๆแล้วคอนเสิร์ตจะเป็นยังไงด้วยบ้าง
อ่า
แล้วคอนเสิร์ตเป็นยังไงคะ
ก็เป็นมีไฟมีจออะไรเงี้ยมีเวทีมีไมค์แล้วก็ร้องเพลงกันเต้นกันประมาณเนี้ยฮะใช่
เป็นคอนเสิร์ตครับ มีคนดู
มีคนดู
มีคนดูด้วย
ทำไม
ถ้าไม่มีคนดูน่ากลัวนะ
นักร้องมาใช่นักร้อง
นักร้อง
ขายของก่อนขายของหน่อย
อ่า คอนเสิร์ตคู่ใช่ไหมครับ
ยิ่งใหญ่หรือเปล่า
ก็บอกได้ว่า อะไรที่ไม่เคยทำ ก็มาทำในนี้แหละ
แล้วอะไรที่เคยทำ
อะไรที่เคยทำก็ทำอีก
อ่า
ก็ แขกรับเชิญเนาะแขกรับเชิญก็มากมาย
มากมายจำนวนมาก
เต็มทุ่งเต็มทุ่ง
เต็ม
แล้วก็เวทีเราก็พยายามจะดีไซน์ให้มันทั่วถึงอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วพื้นที่
อืม
hall มันค่อนข้างกว้างมากแล้วมันเป็นที่ราบด้วยอะไรเงี้ยมันจะมีทั้งการ set stand
อืม
แล้วก็มีการทำแคทวอล์กที่มันจะทำให้เราไปถึงคนได้มากที่สุดอะไรเงี้ยมี mini stage อะไร
อ่า
mini stage แล้วก็มีจอที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรา connect กันอยู่ตลอด
ครับ
แล้วก็ใน part ของ production เราก็เรียกได้ว่า จัดเต็มที่สุดตั้งแต่เคยทำมาเลยเนาะ
ใช่ครับ
คือ สเกลใหญ่ที่สุดใช้เงินเยอะที่สุด แล้วก็อยากจะให้มันออกมาแบบสมบูรณ์แบบที่สุดครับ
อืม ใช้เงินเยอะที่สุด
ใช้เงินเยอะที่สุด เพราะว่าโซเอาไงเราก็ซัดเต็มเหนียวเลย เดี๋ยวไม่คุ้มคนดู
แต่บัตรออนไลน์ยังซื้อได้อยู่นะ
ยังซื้อได้ครับผม บัตรออนไลน์ก็สามารถซึมซับได้ถึงบรรยากาศ production แล้วก็โชว์ของเราได้เหมือนกัน
เพราะว่าเราเน้นทำงานด้วย passion
Dress code
dress code เหรอครับ
จริง ๆแล้วยังไม่มีแต่วันนี้จะให้พีพีกำหนดเลย
วันนี้แหละเหรอ อ๋อวันนี้ week นี้ week นี้เขาจะประกาศครับผมในค่าย week นี้
เอาวันนี้จะประกาศเหรอ
week นี้ week นี้
week นี้
อาทิตย์นี้อาทิตย์นี้
อาทิตย์นี้
week นี้ครับผมก็จะประกาศ
เริ่มกังวลแล้วคอนเสิร์ตคู่หรือเปล่า
แล้วมัน มี
งงเหมือนกัน
คอนเสิร์ตคู่ไป
แต่ที่แน่ๆ part โชว์เพลงยอมบนเวทีจะยังไงฮะ
ก็เต็มเหนียวทั้ง production ทั้งโชว์แดนเซอร์มากมาย
ระเบิดโรยตัวลงมาจากฟ้า
เออ
เฮลิคอปเตอร์ต่าง
เออ <laughs> พูดโกหกเหรอ
อันนี้คือใน part ของพีพี
ใน part ของพีพีเดี๋ยวผมเดินออกมาธรรมดา
ๆอันนี้คือ
ฮะ
คอนเสิร์ตคู่
คอนเสิร์ตคู่
เรารู้จักคู่
อยู่เวทีเดียวกันนะ
อยู่เวทีเดียวกันนะฮะ
ยิ่งแสดงว่าเราก็จะเดินให้ทั่ว
ก็พยายามจะเดินให้ทั่วพยายามจะแบบผุดผุดโผล่โผล่ให้ได้แบบเป็นตัวตุ่นไปอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนี้บ้างอะไรครับ
พยายามทำให้ทั่วครับผม
ไม่งั้นอยากให้ spoil แขกรับเชิญเป็นยังไงบ้าง2 วันมันจะดูมีความแบบ
เยอะมากแขกรับเชิญเยอะมากบอกได้ว่าเยอะมากแบบ
เยอะมากครับ
แป๊บแป๊บมาแป๊บแป๊บมาอีกแล้วแป๊บแป๊บมาแป๊บแป๊บผุดแป๊บแป๊บเป็นตุ่นเหมือนกัน เป็นตุ่นเหมือนกัน
โอ้
กี่ร้อยคะแขกรับเชิญ
กีฬาชีวิต
พันกว่าคน พันกว่าคน
พันกว่าคน
พันกว่าคน
อันนี้เอาม็อบมาเป็นแขกไม่ได้เลย
เป็นแขกรับเชิญประมาณพันกว่าคนคนดูประมาณ200คน
เออ
อ่า
นะ
ครับสาระคือ
ไม่มี
ฝากเพลง
ฝากเพลงยอมแล้วกันฮะในช่องทางติดตาม
ได้ครับ
ครับก็ยังไงก็ฝากเพลงยอมนะครับผมซิงเกิลคู่นะครับของเราซิงเกิลล่าสุดนะครับผมตอนนี้ปล่อยไปแล้วนะครับ MV นะครับทาง YouTube Channel Billkin and PP Krit Official นะครับแล้วก็ฟังได้ทางสตรีมมิ่งทุกช่องทางเลยครับผม
Official ครับ
แล้วก็สามารถไปเล่นมีทั้ง Challenge เต้นเนอะแล้วก็มี Challenge ที่เหมือนกับว่าเป็น duet ร้องด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนไปลองดูลองแบบ
ลองเพลงด้วยใช่ครับ เล่นกันครับผม
เล่นอะไรกันได้ใส่แผ่นเสียงอะไรกันได้ครับ
ครับแล้วก็ฝาก Live Session ด้วยนะครับผมทั้งเพลงยอมแล้วก็แค่น้องชายด้วยนะครับ
สอนท่า CPP
มาเริ่ม
เริ่มลุก
ลุก
อ่านั่ง
เลิศเลิศ
อ่ะยัง
เดี๋ยวเขาแพนไม่ถูกเราต้องนั่งเพราะว่าเดี๋ยวกล้องเราไม่ได้
แค่นี้ อ่ะ อ๋อกล้องไม่ได้งั้นลุก
อ่ะลูก
โอเค
มันจะ RPP ร้อง เอาท่อนฮุกใช่ไหม
ใช่
เก่ง
เก่งจริงเก่งจริงต้องยอมฉันก่อน
จริง
เอายืนไหมล่ะยืนดีกว่าไหม
ได้เอายืนก็ได้
อ่ะยืน
ยืนดีกว่าลูก
นั่งดีกว่านั่งดีกว่า
อ่ะ อ่ะยืน
เราต้องสลับข้างกันไหม
ก็เป็น feel แค่นี้ก็ได้
โอเคได้
เอาลองพร้อมกันนะ
โอเค
ไม่มองไปแค่ถอยนิดนึง
เอาเต็มที่เลยค่ะ
โอเค
ถอยอีกถอยอีกถอยอีก
อย่าเผลอนะ
ถอยอีกถอยอีกถอยอีก
นี่คือยอมจริงๆเนี่ยไม่ใช่ถอยไม่ถอยจริง
เดี๋ยวแยกก่อนแยกก่อนแยกก่อนแยก
อันนี้ก็
เอาแป๊บนึง
ไม่พูดเลยผมก็ทำหมดแหละ
เห็นไหมยอมจริง
มันไม่ง่ายไง
พร้อมปะ
มา3 2 เก่งจริงต้องยอมฉันก่อนนะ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 เธอ
ตีเก่ง
สลับข้างไหม
เราต้องสลับข้างก่อน มี blocking
สลับข้างไหม
เราต้องสลับข้างก่อน มี blocking มันก็จะ
กันทุกวันก็ไม่ได้รักเธอน้อยลงเลย นี่ไม่ช่วยร้องเลยเหรอใจคอ
นี่ไงกันแล้วนี่ฉันไม่ได้พูด
แล้วปุ๊บปุ๊บ เอาแล้วหยุดไหมฮะ ก็ถามว่าชอบเธอไหม
อันนี้คือซ้อมไม่อยู่
I do โอ้ฉันชอบเธอที่สุด ประมาณนี้ แต่แบบข้อจำกัดทางพื้นที่เดี๋ยวไปดู MV กันได้นะครับผม
จบไปด้วยดีค่ะ
จบไปด้วยดี
1.5 ล้านแล้ว
1.5 ล้านล้านแล้ว
วายคุณพระ
มันทำลายแบบทุกสถิติไปหมดแล้วพี่
นี่ข้างนอกมันแบบมันมืดอย่างนี้จริงๆเหรอเนี่ย
ค่ะ
อ๋อฟิล์
ทีมเนาะ
มเนาะ
สว่างจ้าเลยลูก
อ๋อ
ร้อนมากด้วย โอเคถ่ายภาพนะคะทุกคน
เอามา
โอเคครับ
ไปถามต่อได้ไหม
ทำต่อ
ถามต่อครับ
ขอตอบกันนะคะ
อ่ะต่อยนิดนึง
เอาต่ออีก
อ่ะพี่หวานพี่หวาน
พี่หวาน
เอาเรื่องที่เราไปออกรายการนี่ค่ะเอแคร์
ครับ
อ๋อที่ข่าวเหรอ
ที่เราแบบไปขอโทษ
อ่า
แต่คนเข้าใจคนมองภาพออกมา
คือยังไง
กราบตัก
ว่าเราไปกราบตังมันแต่ง
อ่ะหนูกราบตรงนี้เลย
ไม่คืออย่างนี้ผมจะเล่าให้ฟังคือผมมันเป็นคนที่ไม่มีทิฐิไงคือหมายถึงว่า
เอาละกราบเลยกราบเลยกราบเลย
<laughs> คือเขาให้ผมขอโทษผมก็ขอโทษทำผิดอะไรก็ไม่รู้นะ
เออ
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำอะไรที่เขาไม่พอใจหรือเปล่าก็เลยอ่ะขอโทษไปก่อนแล้วกัน
อ่า
มันก็จะได้เหมือนกับว่าไม่มีอะไรค้างคาใจกันอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไหว้เขาไปอย่างงี้
สมหัวกันเลยเนี่ย
ไหว้เขาไปอย่างงี้
สมหัว
จริงรู้สึกไงที่คนมองว่าเป็นเหมือนงานแต่ง
งานแต่ง
เออ ทีมงานแต่ง
เอาพี่รู้สึกไง
แต่หนูเห็นคนทำมีมเป็นแบบเหมือนหนูเป็นแม่ด้วยนะ
เอา
<laughs> วันแม่เหรอ
ผ้าไหมเหรอผ้าไหมชุดผ้าไหมเหรอ
เอาไปชุดไป
แรงมากเลยอ่ะ
อารมณ์เสียตรงนี้
อารมณ์เสียแล้ว
เออ
เออ อ่ะอยากเล่าถึง moment นั้นเป็นยังไงบ้างกับที่แบบว่าที่บอกมีอะไรก็จะบอกเขาตรงๆขอโทษเขา
ก็จริงๆมีอะไรก็บอกกันตรงๆเนาะมีอะไรก็บอกกันตรงๆอะไรเงี้ยก็บอกตลอดแต่หมายถึงว่าถ้า
แต่ตรงๆบิวกิ้นจะเป็นอย่างเงี้ยตรง
อันนี้คือ
ไม่เรา
ตรง
ตรง
พูดแบบ รักษาน้ำใจไงคือเราไม่ได้ตรงแบบ
ก็เลยตรง
เฮ้ยแบบป้องๆอะไรเงี้ยเราก็แบบคือเราพูดตรงแต่เราก็หาวิธีการที่พยายามจะใช้วาทศิลป์ที่มันจะถนอมน้ำใจที่สุดอะไรอย่างเงี้ยเพราะเดี๋ยวเขาจะรู้สึกเสียใจอะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะว่าอีกที
ไอ้
อ่ะรู้สึกไงครับเขาขนาดนี้แล้วค่ะ
เขาก็ยกมือไหว้เขาคือแบบว่ายอมรับ
เออ
ผิด
รับผิดทุกอย่าง
รับจบที่คนเดียว
เออจบที่ผมก็ได้เนี่ยผมยอมก็ได้เนี่ย
จริงๆหลังๆเราก็คุยกันตรงๆมากขึ้นนะผมเราก็มีอะไรเราก็พูดกันตรงๆเลยแล้วก็ไม่ชอบหรือชอบไม่ชอบ
ใช่ใช่ครับ แล้วทำไมไม่พูดกันตรงๆตั้งนานแล้วเนี่ยทำไมต้องมาพูดเดี๋ยวนี้
ก็ถามดิตรงๆเธออย่างเงี้ยถามตัวเองสิแหม
ฮะเกรงใจเขาไง
โอ้ก็จะถึงเรื่องได้
เดี๋ยวเขาด่าผมอ่ะ
ได้
ปล่อยแล้ว
ไม่เคยด่าเลย
เขาเรียกว่าอะไร
มีแต่ความหวังดีและความรักให้เสมอ
อ่า แซวเล่นแซวเล่น
จริงๆมีพีพอว่าเขาพูดอย่างนี้เราให้อภัยไหมหรือว่าเรา
ก็ให้อภัยนะครับจริงๆพอเรามีหลังๆเรามีปัญหาอะไรกันเราก็พูดตรงๆเราก็แชร์กันเลยแล้วก็มีอะไรก็เราก็ขอโทษกันทันทีเลย
ไม่เก็บไว้
ไม่เก็บไว้
อันนี้เริ่มใหม่นะเรื่องใหม่นะเรื่องนี้ใหม่อันนี้เรื่องใหม่
ในเรื่องใหม่
ไม่เก็บไว้
นะเรื่องใหม่ อ่ะ
อ่ะถ้าพี่มีอะไรที่พี่ผิดพี่ก็ขอโทษบิวกิ้นแล้วกัน
อ่า มันหลายอย่างเอาไว้ทีเดียวพอเหรอ เราเล่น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 
เราเหลือ5 ที
อย่างนี้พี่พีจะมีการบอกชาวเน็ตไหมว่าไอ้ภาพนั้นก็คือไม่ใช่แม่
ภาพนั้นต้องลบทิ้งเดี๋ยวนี้
เออ
พี่จะไม่ยอมอีกต่อไปพี่จะไม่ยอมเป็นเหยื่ออีกต่อไป อะไรครับ งานแต่งเหรอ ได้หรือเปล่า
ฮะ
งานแต่งได้หรือเปล่า
เออ
จะ retire แล้วเหรอ
งานแต่งได้เหรอ
ครับ
อ๋อ คิดไปถึงไหนอ่ะ
ไม่ใช่เขาถามเธอก่อนบิวกิ้น
อ๋อ ไม่คำถามมันกำกวมไงเราก็ต้องแบบเขาเรียกว่าอะไรนะให้ อ่า
ทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกทำอะไรไม่ถูกร้องเพลงยอมเลยร้องเพลงยอม
เก่งจริงต้องยอมฉัน
เออ
ไม่ใช่เขาเรียกว่าต้องให้คลายสงสัยคลายสงสัย
ครับ โอเคครับ
ขอบคุณครับ
ไม่มีคำถามแบบเรื่องข่าวลืออะไรอย่างเงี้ยหรอครับ
ยกตัวอย่างเช่น
ไม่เห็น
อ่ะข่าวลือเช่นเดี๋ยวเราพาดหัวนี้ไม่มี fake news พี่ fake news
ข่าวลือเรื่องคอนเสิร์ต
เออ
ว่าเขาจะมีวันที่31กับวันที่1กันยาย
เออ อ่า
น
มันลืออย่างไร
อ่ะ มันลือก็ได้อ่ะ โอเคครับ
ขอบคุณครับ